เรามาเจอตอ มะพร้าวอีกแล้ว โอ้เจอตออีกแล้ว หนีไม่พ้นเลยสวะจะนับเลยรถเนี่ย เรื่องตอแบบนี้นี่สวะจริงๆเลย ตอต้น อะไรเนี่ยต้นตาลหรือว่าต้นอะไรนี่นะ ก็คล้ายๆกับต้นมะพร้าวเรานี่แหละ โอ้ดินทรายนี่อย่างสวยเลย อาโลกขายนี่ได้รถละ หลายตังค์นะแต่ดื้อซื้อดินมาขายเนี่ยมาถมคืนก็ เยอะเหมือนกัน วันนี้ก็มีแต่สี่ห้าร้อยแล้ว ยิ่งหน้านี้ยิ่งหาดินยาก เราดูเขาทำนาหมดแล้วถ้าใครมีที่สต็อกดินไว้ก็ สวรรค์เลย หวานหมูเลย เออเสียบอมเล่นอัดเต็มเต็มเลยเนาะไม่ไม่ยอมค่อยกุยเลยเนาะ เออ
โอ้ยปันดิโลเลย
อืม มวยเนี่ยลองรื้อโดง รื้อเจริญ พอตวิวเดิมไม่เน่า
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์ลบ
น้อยดูไงเด้ รื้อ รื้อตุ้ยแต่เจริญอาศัยความเจริญ
พระแก้วเมียนดิ
หน่อย ฟังเสียงดูว่า รากเยอะไม่เยอะก็ดูเอา
มือมือตัวที่ยังยำเจอเนี่ยมัน
อันนี้ปรุงทำไมเนี่ย อ๋อ เสียงบอมเนี่ยชอบอัดเต็มที่เลย ทำอย่างนี้มันเสียแรงรถ ตระกูลมะพร้าวตระกูลต้นตาล
ได้คือจนตามเลย
เหนียวอยู่เหนียวอยู่ ถอยไปถอยมาดูตูดตัวเองด้วยเด้อ เออ เออเสียงขาดเนี่ยปรืดปรืดปรืดเลย อย่าคิดว่าหมูนะพวกต้นมะพร้าวต้นตาลต้นอะไรนี่นะ พวกรากอย่างนี้นะไม่หมู ถ้าดินแข็งนี่ ร้องไห้เลยแหละ โจะกว่าจะเข้าเนี่ย โอ้ เนี่ยดินทราย พ่อเดินไปคมลื่นเนาะ ขนาดเอา รอบต้นแล้วนะ ยัง ยังตึงอ่ะ
มีความนี่เลย
เดี๋ยวบอมจะหมุนเอาเลยไหมนี่ อ๋อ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  โยแล้วโยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งตันกว่านั่นน่ะ อ๋อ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  หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาบิดเอ้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ้าว ไม่เหลือ เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ